สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเคาหยกนะคะ เคาก็คือคว่ำ หยกก็คือหมูนะคะ เราจะแช่ผักกาดดองแห้งก่อน ผักกาดดองแห้งซื้อได้ใน Shopee นะคะ แช่ไว้1คืน จากนั้นนำมาล้างสัก4น้ำ ก็จะบีบน้ำออกก็จะได้แบบนี้ ต่อไปเราก็จะนำหมูสามชั้นไปต้มนะคะ ข้างละ7นาที จากนั้นก็นำมาจิ้ม จิ้มเสร็จแล้วก็ทาด้วยซีอิ๊วดำ ให้ทั่วทั้งสองด้าน จากนั้นก็ทาด้วยน้ำส้มนะคะ แช่ไว้สัก5นาทีค่ะ พอครบ5นาทีเราก็นำไปทอดนะคะ เวลาทอดให้ใช้ฝาปิดด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะระเบิด เราจะทอดทั้งสองด้านค่ะ ทอดให้เหลืองทั้งสองด้านนะคะ พอทอดเหลืองทั้งสองด้านแล้วก็นำมาแช่น้ำเย็นทันที น้ำเย็นที่แช่น้ำแข็งนะคะ เราจะแช่ไว้ประมาณ 40 นาที ต่อไปเราจะไปทำผักกาดดองนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ใส่อบเชย ใส่โป๊ยกั๊ก ใส่รากผักชี ผัดให้หอม พอหอมดีแล้วเราก็นำผักกาดดองแห้งที่เราล้างไว้แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ คนเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรส ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ตามด้วยน้ำตาลค่ะ จากนั้นก็จะใส่ผงพะโล้ น้ำมันงา แล้วก็เหล้าจีนค่ะ เหล้าจีนจะช่วยให้หอมขึ้น แล้วก็อร่อยมากขึ้น ยี่ห้อนี้เลยนะคะ หรือใครมียี่ห้อไหนก็ใช้ได้ค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ ปล่อยให้เดือดไปสักประมาณ 2-3 นาทีนะคะ ต่อไปเราจะไปนำหมูที่เราแช่ไว้มาหั่นให้เป็นชิ้นตามต้องการ หั่นเสร็จแล้วก็นำมาเรียงในภาชนะที่เราจะนำไปนึ่งนะคะ เราก็นำผักกาดที่เราผัดไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็กดนะคะ กดให้แน่น แล้วก็นำไปนึ่ง 2 ชั่วโมงนะคะ พอครบ 2 ชั่วโมงเราก็นำออกมาแล้วก็ตักเอาผักออก ใส่ในกระทะ ตั้งไฟให้เดือด เสร็จแล้วเราก็ ใช้แป้ง มันฮ่องกงนะคะ หรือแป้งมันธรรมดาก็ได้ค่ะ ละลายน้ำแล้วก็ใส่ลงไป คนจนแป้งสุกแล้วก็นำมาใส่ลงไปในหมูของเรา จากนั้นก็นำจานมา กลับด้านหมูนะคะ คว่ำหมูแบบนี้ค่ะ หมูก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เราจะมาชิมกันนะคะ หมูของเรานุ่มมาก อร่อยด้วยค่ะ ลองไปทำกันดูค่ะ ทำไม่ยากนะคะ